สามตัวกับสิบเจ็ด
โอ้
คันหกเจ็ดเพิ่นเอาจ้า อันไอ้ดาวนั่นแหม่
ค่ะ
เพิ่นได้หลายปานใดบุสามตัวโตดเพิ่นได้
ป๊าดแต่ภูมันหมานตอนนี้
เออ
เลขลาว
เด็กลาว
หมานลาวอีหลีนี่เนาะ
เออ
ไทเฮือนนี่หมานลาวอีหลี
เพิ่นมาหมดไทยซื่อ
บ่
อ่า
แม่คือเป็นคือหนูไปซื้อถูกลาวมาใช้แต่จ่ายเงินไทย
ฮ่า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 
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไท
สิบเจ็ดก็มีอีกเลย
เจ๊ตังพารวยอีแม่เว้านี่คือเป็นเลขเล่าเนาะแม่เนาะ
เออเด็กลาว
อ่ะแม่น้อยสวยเถอะเด้อมานี่พี่น้องบ่ได้เฮ็ดฮอดผมให้อีแม่นะคะอีแม่เอาจ้างสร้างมาเฮ็ดเลย
เออ
เจ๊ตังบ่มาเฮ็ดให้จักเทื่อเว้ยนัดแล้วนัดอีก
เออ บ่มาเฮ็ดให้เนาะ ใช่ล่ะ
มันบ่ว่างช่วงเมื่อกี้อุบาทไปคักไปแน่
จักไปทางใดฟังเบิ่งจักเพิ่นอยู่ไสแหน่บุยังโดนอยู่ดอกเขียนไว้แล้ว
อ๋อ
ครับ
อ่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้จับ
อันนี้จะเป็นตำงวดที่แล้วอัน ผู้ใดเนี่ยถือบ่ได้มาเนาะ
บ่
มาดามก็ถือบ่
ไอ้ดาวบ่
บ่
เออก็ถูกอยู่
ค่ะ
น้องเฟิร์น
อ๋อถือทั้งน้องเฟิร์นทั้งอันมาดาม
เออ
ดาว
ดาว
ค่ะ
มื้อคืนน้องเฟิร์นเพิ่นก็ได้ <laughs> แม่เพิ่นก็ได้สามตัว
โอ้ แตกสามตัว
เออสิบเจ็ดเจ็ดหกผัดบ่เอา
บ่
เออ เพิ่นเพิ่นเล่นไทยหลายเจ็ดหกเพิ่นได้หมดเงินหลาย
ค่ะ ค่ะ
แต่แม่เดียว
นี่
สายวิ่งสายหลุดแม่วิ่งตัวไหนแม่
เอาเอาตัวนี้ละอันน่ะไม่
เลข
วิ่งเจ็ดนี่บ่ครับเจ็ดกับแปดนี่บ่ครับ
แม่น
อ๋อหมายความว่าอันนี้คือตัวเก่าเนาะ
เออ
ในงวดวังหันเด้พี่น้อง
เออ
อันนี้
ดาว
วัน
เออเห็นเพิ่นมาหลายก็เลย
อืม
เอาอันนี้มื้อนี้ตัวนี้วันที่สี่ตัวนี้
จับเอา มื้อนี้ล่ะวันที่สี่
ให้
อันนี้ของแท้ได้เนี่ย
อ่า
เอาให้งวดนี้
เออ เขียนไว้มื้อเช้านี่
ค่ะ
ไอ้เด้บอกให้ส่งให้เพิ่นบ่ยังว่าทันได้ส่ง
ครับ
มาทันอยู่สนะพี่น้อง
ครับ
อ่า
เรามาทันนะคะ เอฟ ซี อืมอืมตัวก็ตั้งไปก็พิมพ์ระบอกกระทัดไปเลย เออ
อาทิตย์ผ่านมาได้จักมือแม่
นะ
ได้จักมืออาทิตย์ผ่านมาน่ะ
ฮะตั้งนาก็เอานั่นเลย
ไปจักมื้อเนาะ
เอา
จันทร์พุธศุกร์เขาจักมือครับ
ไม่ใส่
แม่นอยู่ เข้าอยู่
สองมืออยู่บ่
อะ
พิมพ์ให้มันแล้วซะก่อน
แต่เมื่อเมื่อคืนล่าสุดที่เขา
เออ
เมื่อคืนนี้ล่าสุด
หนึ่งเจ็ด
พิมพ์ให้มัน
อืม
สุด
แล้วซะก่อน
เขาหนึ่งเจ็ดเนาะแม่เนาะ
แม่นสามตัวก็มีเด้ล่ะให้ไอ้เล่ส่งให้เพิ่น
เจ็ดหกหนึ่งเจ็ด ครับ
เอฟ ซี ก็สิเบิ่งอยู่ตัว
ครับ
ค่ะ
มื้อนี้ก็บอกแม่ส่งไปอยู่ว่าทันเฮ็ด
<laughs> ว่าได้เหตุ
อ่ะ
เพิ่นจะมาส่งให้
เขียนไว้เช้า
ครับ
อืม
เออ
เดี๋ยวผมจะ
ก็สิส่งลาว
อันนี้ของของวันพุธเนาะแม่เนาะวันพุธที่สี่เนาะ
แม่น เอาตัวนี้ละ
ครับ อันนี้คุณแม่เพิ่นให้มานะครับ ต้นฉบับนะครับเดี๋ยวจะลอกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แนวทางสามตัวก็มีเด้อแม่เพิ่นให้สองชุดนะครับ
สามตัว
อันนอนมาแล้ว
ครับ
สามตัวก็ให้ไอ้เล่ส่งให้ เอฟ ซี อยู่เด้ล่ะ
ครับ
ต้องตั้งแล้วบ่ ตัดไป เอาคือบ่กลับกล่อง มันก็บ่ได้ถ่ายแล้ว
ฝั่งหนึ่งกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ
คือบ่กลับกล่อง
เอาลาวซะก่อนเนาะไทยจังเอาเนาะ
ครับ
ก็
ครับแม่
ยังโดนอยู่ดอก
บ่กลับกล่องต้องกลับกล่องไปทางพุ่นแล้วมัน
อีกหลายมือแล้วแม่เนาะ
เออ
จังได้ของเรา โอ้จะก็เอาออกอันตั้งยากอุบาท ไม่ใช้ YouTube เอาหา YouTube ก็ได้
มาดามถ้าว่าเปิดร้านเนี่ย
เพิ่นเพิ่นหันนั่นเด้เพิ่นอยู่ในหันเด้
อืมให้กดกิ่งเอา
เออ
อืมลูกค้ามาให้กดกิ่งเอาเลยเห็นต่อป่ายไหม
เพิ่นเฮ็ดกดจริงไว้อยู่เพิ่นอยู่ในหันล่ะเพิ่นเปิดแอร์
ครับ
บางคนก็อยากเข้าไปกินในหันก็มี
ครับนั่งในห้องแอร์เลย
เออ
<laughs> เป็นไอ้ปูว่าเขาฟันบ่แม่
บ่
อืม
เพิ่นบอกให้แม่ไปบูชาอยู่ว่าซั่นไป
ครับ
อันนี้เราก็หันหน้าไปหาเขาพุ่น
มื้อแลงพู้นล่ะเนาะเพราะว่ายังเว้นอยู่ก็เลยบ่ไป
ครับ
แนวแนวตั้ง
เอาเป็นหยังคือบ่ล็อกไว้เลย มันก็แนวนอนบ่ถูกแล้วเด้อล่ะ
แม่น้อยตำลาววันที่สี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
วันจันทร์ที่สี่นะครับสิงหาคม
คนติงติงตังๆกดปิดอันนี้เลยลักไล่
<laughs> ออกใกล้กันเถาะรัฐบาลไทย
ครับ บนนี้กันไกลนะครับเนาะ
แม่นอยู่
สองแปด ห้าหกเป็นชุดเน้นของคุณแม่น้อยนะครับจะเป็นวงกลมไว้นะครับ จะมีอยู่ ห้าชุดเนาะแม่เนาะที่วงกลมเนาะ
จ้ะ จ้ะ
สองแปดห้าหก เจ็ดแปดศูนย์เก้า
ออก
และหนึ่งสองนะครับ
ออกใกล้กันคักเนาะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประแสนพารวยนะคะ ค่ะวันนี้
รอดูนะคะตำลาวกับแม่น้อยนะคะท่านผู้ชมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะสวัสดีแม่น้อยเด้อค่ะบ่ได้มาโดนเนาะแม่น้อยจนสวยขึ้นแม่น้อยจนสวยขึ้นนะ
จ้ะ สวัสดีเด้อ เอฟ ซีเอ้ย
<laughs> สวัสดีค่ะแม่น้อย
ให้เข้าเด้อเด้
แม่น้อยสวยขึ้นเลยบาทนี่
อจ้าให้เข้าเด้อนี่ก็ได้
เขาแท้ละ
อ่า เข้าพรรษาแล้วสิบ่เข้าบ่
ไอ้ยังก็แม่
เข้าพรรษาแล้วสิบ่เข้าเด้อบ่ว่า
เขาพรรษาต้องเขาเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะคะ ตำลาววันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ป้าแสงไลฟ์สดไลฟ์สดนะคะ
เออ
ป้าแสง
มันมีเสียง
พารวยนะคะ ทาง YouTube เพิ่นไลฟ์สดนะคะ ติดฝากเข้าไปติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
เด่นเจ็ดกับแปดเนาะ
จ้า
สายวิ่งสายลูดนะครับ
จ้า
ตำลาว
เห็นเพิ่นมาหลายก็แล้ว
เป็นยังก็แม่
เห็นเจ็ดแปดมาหลายก็แล้ว
อืม แม่เฮ็ดสูตรของแม่นี่จะมีเอ่อ
<laughs>
สามสูตรคือเก่าบ่อ่ะ
คือเก่าหั่นล่ะ
อ๋อสามสูตรนะคะสำหรับตัวเลขของแม่
จ้า
เป็นจังไดปู่เฮาได้ไปขอนำจักเทื่อบ่เดี๋ยวนี้
บ่ทันขอ อั่น ไอ้เลว่าแม่ว่ามื้อแลง
บอกเพิ่นบ่ ฮะ
มื้อแลงเพิ่นบอกแม่ไปอยู่เอาธูปไปจุด
อ๋อไปจุดขอเลขบ่
แม่น
ขอเลขลาวบ่แม่
บอกปู่นำ ขอทั้งลาวทั้งไทยน่ะไว้
อื ม
เป็นวันดีบ่แม่ วันพระเนาะแม่เนาะ
<laughs> แม่นอยู่วันพระ
มื้อนี้แล้ววันดีเนาะ
อืม วันดีวันดีนะ
จ้า
เป็นจั่งใดเพิ่นยังงามคือเก่าอยู่บ่
ครับ
งามอยู่
โอ้เราบ่ได้เห็นดนแล้วเนาะ
ก็ สูงขึ้นกว่าเก่าพู้นล่ะ
ค่ะ แต่ว่ามาดามดาวมาเทื่อใดถูกเลขตลอดเด้เนาะคันเรามาเนาะ
ถูกอยู่
งวดเมื่อกี้เราก็ได้สามโตแม่นบ่คะแม่อืม
ก็ว่าได้ปู่เพิ่นซอยเหลือตลอด
เพิ่นเพิ่นฝันได้อยู่เดะ เพิ่นหักเอาบ่ได้
แล้วงวดนี้เด้
เพิ่นฝันได้ อั่น เอ่อ แปดห้าศูนย์
บ่อ๋อเลขไทยนั่นน่ะ
เออ เลขไทย
ป๊าด
เพิ่น เพิ่นผัดบ่เอาเดะบัดนี้
บ่ได้ บ่ได้ตัดบ่
ก็สิว่าแม่นสิบ่คิ้วตั่ว
บ่ได้ตัดบ่
แม่นอยู่
โอ้บ่ได้ตัดเลยบ่ได้
เออ
อ่าแม่นบ่นี่แม่เบิ่งกันดู
แม่นอยู่ แม่นอยู่ อ่า ให้เข้าเด้อ
อืม
คือเก่าล่ะเนาะ ตัวหนังสือมันคืองามแท้
ถูกต้องบ่ ตัวหนังสือสวย
<laughs> เออ
เอาสิตำลาวของแม่น้อย
อืม
เอาแม่เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่มีตัวใดแหน่ค่ะ
อ่า เอ้ย เอฟ ซี
ค่ะตำลาวของแม่น้อยนะคะ เอฟ ซี
เออ
ในวันที่สี่มีตัวใดแหน่จ้ะแม่
สองแปด หนึ่งสอง ห้าหก
ค่ะ
ศูนย์หก เจ็ดแปด แปดเก้า
ค่ะ
ศูนย์เก้า เจ็ดเจ็ด
อืม
สามตัว ห้าศูนย์หก
ค่ะ
เจ็ดสองแปด
ค่ะ
เออ เห็น เห็นอยู่ในสามตัว เด่นเจ็ดกับแปดงวดนี้
อืม ค่ะ งวดนี้เด่นเจ็ดกับแปดบ่แม่ เอาแม่โชว์มาแม่โชว์หันมาให้
จ้า
เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอนะคะเอฟ
ให้ เอฟ ซีเบิ่งเด้อ <laughs> ให้เพื่อ
ซี ตำลาวของแม่
โอ้ตัว
สิจัง
น้อย
แดงจึงคืง
เนาะ
เอ
ครับ <laughs>
อ
อ่า
ภาพซะแม่ขางน้ำบ่งาม เออ ให้เห็นแตะเลข
ว่า
วันวันจันทร์นี่เนาะค่ะตำลาว
จ้า วันจันทร์
เออได้การบาดเนี่ย
ค่ะ เอฟ ซี
ได้บ่
อ่ะ ได้แล้วค่ะแม่ โอเค ให้ เอฟ ซี นะคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามานะคะแคปหน้าจอเอานะคะ
อันนี้เป็นตำลาวของแม่น้อยเด้อค่ะ ตามสูตรของแม่น้อยเพิ่นค่ะ เด่นเจ็ดเด่นแปดค่ะ เอฟ ซี
ใครเข้ามาแคปหน้าจอเด้อนะคะสำหรับตำราววันนี้นะคะ ตัวที่วงกลมนี่คือตัวที่เน้นสุดแล้วเนาะ
จ้า <laughs> ตัวเด่นล่ะ
ตัวที่เน้นมีตัวใดแน่ประแสง
สองแปดห้าหก
ค่ะ
เจ็ดแปดศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งสองค่ะ
ค่ะ
ค่ะสามตัวห้าศูนย์หก
ค่ะ
เจ็ดสองแปดค่ะ เอฟ ซี
ส่วน ศูนย์ หก แปด เก้า และ เจ็ด เจ็ด นะคะ จะเป็นตัวรองนะคะ สำหรับเลขเด่นก็จะเป็นเด่นเจ็ดรองแปดนะคะ แม่ว่าเจ็ดกับแปดมันมาดูว่าสัน
จ้า
ค่ะ
นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่
เฝ้าไว้ให้อยู่
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ สุขโศกมันหมานสุขกูสุขคนพี่น้อง
แม่หันมาทางนี้นิดนึงไงแม่นั่นตรงๆบาทเนี่ย
งวดเมื่อกี้นี่มาดามดาวเนาะถือโอ้ก็คือหมานแท้
จ้า <laughs>
แล้วหมานเลยเด้ทั้งน้องเม่พร้อมแม่นบ่ค่ะ
ได้อยู่ จ้า
น้องเมฆงวดอันไทยออกสามสองสี่น่ะเนาะค่ะ เพิ่นให้บ้านเลขที่บ้านเพิ่นอยู่เด้สามสี่สี่
บ่
แม่นที่จริงมันก็เข้าอยู่สี่สี่สี่สองเนาะ
เออ
ตอนที่เพิ่นบอกตอนพุ่นบอก
แม่นที่เราไปบ้านเพิ่นน่ะแม่นค่ะ งวดที่ผ่านมาตั้งแต่รอบที่มันออกสามสองสี่
แม่พอแล้วแม่อ่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณแม่น้อยนะคะ
จ้า
ที่แบ่งปันแนวทางของตำลาวนะคะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณแม่น้อยค่ะ
ส่วนรัฐบาลไทยนะคะ ให้ เอฟ ซี พิมพ์รอเด้อพี่น้องนะคะ พิมพ์รอนะจ๊ะ รัฐบาลไทยวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด ค่ะ
แม่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ